แต่สิ่งที่ต้องมีคือสิ่งที่ต้องบอกให้ประชาชนรู้ทราบว่าคุณจะต้องทำอย่างไรต่อจากนี้
อืม อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
อืม
และหลังจากนี้คุณต้องทำอะไรต่อป้องกันตัวอย่างไร
อืม ผมบอกให้คุณฟังครับ พอมันไม่มีเนี่ย คุณรู้ไหมว่ามันส่งผลกระทบขนาดไหน พอมันไม่มีเหตุการณ์อ่าถ้าเทียบเคียงเหตุการณ์ของแผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์
ครับ
จริงๆ คือถ้าผมจะเทียบย้อนกลับไปเรื่องน้ำท่วมก็ได้นะ แต่ว่ามันไกล
อืม
เพราะฉะนั้นผมเอาใกล้ เหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ คุณดูสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
พอวันจันทร์
ครับ
ด้วยความที่ระบบระเบียบตัวเนี้ยนะครับผมนะมันไม่ได้มีมาตรการรองรับที่ชัดเจนด้านสาธารณภัยที่ชัดเจน แล้วก็บูรณาการร่วมกันอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาสักนิดหนึ่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับทุกคนล้วน action ด้วยตัวเองครับคือพอเกิดเหตุการณ์ที่อาคารราชการหลายพื้นที่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเจ้าของพื้นที่นะตรงนั้น
อืม
ผู้บัญชาการพื้นที่นะตรงนั้นเขาก็ออเดอร์เลยครับอพยพคน
อืม
คุณเห็นไหมวันจันทร์ที่ผ่านมาอพยพกันพรึบเลยครับเพราะว่าเขาไม่เกิดความคือเอาละเพื่อความปลอดภัยเข้าใจได้
อืม
แต่ด้วยความที่มันไม่มีมาตรการสาธารณภัยอย่างเป็นกิจจลักษณะ ไม่มีหน่วยเข้าไปตรวจสอบอย่างเป็นกิจจลักษณะแม้ว่านะครับกรุงเทพมหานครจัดเข้าไปทำการตรวจสอบนะ แต่เขาเข้าไปทำการตรวจสอบตามที่มีการแจ้งคือมันมีการแจ้งเข้ามาที่ Traffy Fondue ใช่ไหมหมื่นกว่าเรื่อง แล้วก็มีกรณีที่มันเป็นซ้ำซ้อนออกมาหลาย ๆ เรื่อง เพราะว่าในตึกหนึ่งตึกมันอาจจะมีหลาย ๆ คนที่แจ้งถูกไหมครับเขามีการคัดกรองมาว่าแต่ละตึกแต่ละตึกเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเขาทำงานได้เร็วนะและโอเค คือสรุปมาปุ๊บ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 แล้วก็เห็นว่าเป็นสีแดงสองตึก
อืม
แล้วเขาก็เก็บข่าว แล้วก็ให้บริหารจัดการพื้นที่ณตรงนั้น เพื่อไม่ให้เกิดการตื่นตระหนก โอเค กระบวนการอย่างนี้ทำได้คำถามคือ แล้วทำไมตึกราชการ <laughs> อพยพกันพึบเลย
อืม
เพราะมันไม่มีกระบวนการจัดการตรงนี้
อืม
ผมไม่มั่นใจว่ากทมได้ไปตรวจที่ตึกราชการหรือเปล่า เพราะตึกราชการเขาอาจจะตรวจเองก็ได้นึกออกไหมแล้วถามว่าถ้าตรวจเองแล้วมั่นใจแล้วทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาได้
อืม อืม
ผมไม่ได้บอกว่าห้ามอพยพคนครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความมั่นมันมันความไม่มั่นใจตรงนี้มันส่งผลกระทบต่อโดยรวม